สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมยามเช้ากับข่าวมีคมนะคะ พบกันวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 แฝดใหญ่รุ่งราตรีค่ะ
สันติสุขมะลงศรีสวัสดีครับ
ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่นะคะ เพราะว่าเปิดปฏิบัติการตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้านี้ด้วย
ครับแล้วก็มีการปะทะกันแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูสมรภูมิการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ที่ชายแดนก็ยังคงมีสถานการณ์ปะทะกันเช้านี้ครับ ตี 4:30 ล่าสุดกองทัพบกทันกระแส พบกัมพูชาเข้าประชิด นะเสียงปืนดังแล้ว
อืม
ตี 4:30ที่ผ่านมา
ค่ะ
โอ้โหตึงเครียดนะฮะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตนาทีต่อนาทีสถานการณ์ต่างๆคือเมื่อคืนนี้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนฮะก็อพยพไป อยู่ที่ศูนย์เพราะฉะนั้น ต้องมีคนดูแลบ้านเรือนฮะ
ค่ะ
นี่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบ แบ่งกำลังกันดูแลบ้านเรือน
อืม
ทรัพย์สินพี่น้องประชาชนอย่างขันแข็ง
ค่ะ
นะอันนี้ที่จังหวัดอุบล นะและที่อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
พี่น้องชายแดนส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพทีนี้
อืม
นะมีอยู่หลายจุดนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราฮะ ล่าสุดคุณลักษิกาแพรทอง
ค่ะ
มีรายงานสดนะจากบุรีรัมย์นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตอนนี้รออยู่แล้วสดๆเช้านี้เป็นยังไงบ้างติดตามได้เลยครับ
สองท่านค่ะจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้นะคะส่งผลให้พื้นที่บ้านกรวดนั้นได้รับผลกระทบค่ะระเบิดลงกว่า6ลูกนะคะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องหนีภัยไปยังจุดอพยพที่ปลอดภัยค่ะและด้านหลังของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของชาวบ้านนะคะหลายๆคนที่อพยพกันมาต้องบอกว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะคะถูกเปิดเป็นศูนย์อพยพ ผู้ประสบภัยอีกแห่งนะคะจากเหตุสงครามการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาบริเวณอำเภอบ้านกวดและอำเภอละหารทรายจากเมื่อวานนี้นะคะทางกัมพูชาเปิดฉากยิงไทยก่อนโดยยิง BM 21 เน้นไปยังชุมชนและโรงพยาบาลอย่างไร้มนุษยธรรมนะคะจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องหนีภัยออกมาอยู่ตามจุดปลอดภัยต่างๆต้องบอกว่าที่นี่นะคะเมื่อวานนี้ประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเป็นชาวบ้านที่มาจากตำบลสายตะกูตำบลจันทบเพชรตำบลปราสาทตำบลบ้านกรวดและอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะส่วนใหญ่นะคะที่เห็นอยู่เป็นกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้ป่วยเด็กสตรีผู้สูงอายุนะคะยอดล่าสุดตอนนี้นะคะก็ประมาณแตะหมื่นคนแล้วเนื่องจากเป็นสถานที่กว้างขวางแล้วก็ระยะทางเนี่ยห่างจากพื้นที่ปะทะจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่ามาอยู่จุดนี้แล้วก็จะปลอดภัยค่ะจุดนี้นะคะจะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะถัดมาด้านข้างก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยลงทะเบียนคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาพักที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะมีภาครัฐภาคเอกชนนะคะต่างทยอยนำอาหารน้ำดื่มนมผ้าอ้อมสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ตลอดทั้งสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะมารอแจกจ่ายให้กับผู้พักพิงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเดี๋ยวก็ ถัดมาที่ทางนี้นะคะจะลองมาพูดคุยนะคะกับนางสาวสุภาพคงทรัพย์นะคะอายุ 45 ปีเป็นชาวเกษตรกรทำสวนยางซึ่งก็เป็นผู้อพยพที่มาจากพื้นที่บ้านกวดนะคะ เรา ไปพูดคุยกับพี่เขาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่คะช่วยเล่าวินาทีช่วงเมื่อวานนี้พี่มาจากพื้นที่ไหนนะคะ
อำเภอบ้านกวดค่ะ
วินาทีช่วงตอนที่ระเบิด BM 21 ลงเมื่อวานนี้ในพื้นที่เราอยู่ในเหตุการณ์ไหมพี่
ค่ะค่ะ
เรา
ค่ะ
เหตุการณ์ยังไงเล่าให้หนูฟังหน่อยตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่
ก็ ตกใจก็ตกใจก็นั่งเล่นอยู่กับบ้านอยู่ก็ตกใจพอดีได้ยินเสียงปืนมา ก็เลยตอนแรกก็ไม่เอะใจเนาะมันเสียงมันค่อยๆเนาะก็นึกว่ามันเป็นธรรมดาเสียงฟ้าร้องฟ้าอะไรน่ะตอนนี้พอเสียงดังพอเหมือนกับลูกปืนตกข้างบ้านน่ะก็เลยกอดลูกวิ่งเข้าไปในหลุมบังเกอร์อ่ะวิธีนั้นก็เอาแต่ลูกอย่างเดียวอะไรก็ไม่มีติดตัวไป
ค่ะแล้วลูกเรากลัวไหมคะเรามีการพูดคุยยังไง
ค่ะ กลัวค่ะร้องค่ะเด็กน้อยอายุ8 ขวบนะคะ
เราบอกกับเขายังไงพี่เราปลอบใจเขายังไง
ก็เขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าทางโรงเรียนเขาฝึกซ้อมมาตลอดนะคะเขาก็ต้องตกใจเสียงนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เลยบอกว่า รถใครมาก็ขึ้นรถอย่างเดียวอ่ะขึ้นรถมาอย่างเดียวอะไรอะไรไม่เอาอ่ะขึ้นรถมาอย่างเดียวอ่ะ
ค่ะ
วิธีนั้นจริงๆเลยอ่ะ
เพื่อที่จะมาที่นี่ใช่ไหมคะเรามองยังไงถึงพฤติกรรมการกระทำของทางกัมพูชาที่ยิงในพื้นที่ชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลคะเราประณามยังไง
โอ้ย ประนามสุดยอดเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องอะไรนั่นน่ะสงสารเด็กๆเขานั่นน่ะค่ะไปทำเขานั่นน่ะตอนนี้แกไม่อยู่ในกฎคือว่า
ค่ะ
ไม่ทำกับที่ปราสาทที่อะไรน่ะแกยิงข้ามมายิงมั่วไปอย่างนั้นนะคะก็เลยประนามอย่างมากเลยค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้พื้นที่ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่คะมาอยู่ตรงจุดนี้ตั้งแต่เมื่อวานกลางตอนเย็นหรือกลางคืนคะ
เมื่อวานตอนเช้าค่ะ
แล้วเราเป็นไงคะอยู่ที่นี่ได้รับการอำนวยความสะดวกดีไหม
ก็ดีทุกอย่างค่ะกินนอนหลับกินอิ่มทุกอย่างค่ะเขาต้อนรับดีค่ะ
นอนตรงไหนคะใช้ห้องน้ำตรงไหนยังไง
ห้องน้ำเขาหาไว้ให้อยู่แล้วค่ะเขาสำรองไว้ให้อยู่แล้วค่ะ นอนแบบโซนของตัวเองอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือจะเห็นว่าพี่คนนี้นะคะ ก็เล่าวินาทีตอนที่ระเบิดมาตกใจนะคะแล้วก็ไม่ทำอะไรจับลูกก่อนค่ะก็มีรายงานนะคะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลบ้านกรวดได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกจากพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมาสนับสนุนภารกิจที่ศูนย์อพยพในพื้นที่ปลอดภัยค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่นี่ค่ะ
คุณขุนลักษิกาแพรทองนะคะจากศูนย์อพยพที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ ที่ช้างเซอร์กิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือชะตากรรมของพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติเรา เพราะว่าพฤติกรรมของทหารกัมพูชาคือยิงวิถีไกล
ค่ะ
ข้ามมาจากชายแดนเลย
อืม
ในขณะที่เราจะไม่เห็นภาพข่าว พลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บล้มตายไม่มีเลย ซึ่งถ้ามีเนี่ย กัมพูชาหยิบมาขยายแล้ว
ค่ะ
แต่นี่ไม่มีเลย นั่นคือทหารไทยวางกรอบการโจมตีไว้เฉพาะพื้นที่ทางทหารจริงๆ
ค่ะ
อันนี้คือตัวที่สะท้อนชัดเลย แล้วฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงมาที่โรงพยาบาลยิงมาที่บ้านเรือนประชาชนยิงมาที่ปั๊มน้ำมัน
อืม
ห่างจากชายแดนเนี่ย10 กิโลก็โดน
อืม
นะแล้วจุดที่อาวุธกัมพูชาตั้งอยู่บนถนน
ค่ะ
สาธารณะที่มีชาวบ้านรายล้อม
อืม
กันไม่ให้ไทยเราสวน
อืม
แล้วโจมตีเป้าหมายพลเรือนฝ่ายไทยนี่คือพฤติกรรมที่ต่ำช้ามาก สมควรถูกประณามครับ แล้วที่ไปอยู่ตามศูนย์อพยพล่าสุดนะครับ หนึ่งในผู้ที่ประสบเหตุ นะนี่อันนี้เป็นผู้ประสบ ภัยจากระเบิดตกที่บ้านนะ
อืม
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์น้องธิติยาครับอายุ11
ค่ะ
ปี
ชื่อน้ำค้าง
นะเดี๋ยวลองฟังว่าน้องเหตุการณ์ที่เจอเป็นยังไงฮะ
อนุชื่ออะไร ฮะ ชื่อน้ำค้างเหรอ ชื่อเล่นชื่อน้ำค้าง
ทิติยาบุญแต่ง
ทิติยาบุญแต่งใช่ไหม น้องทิติยาบุญแต่งตอนเกิดเหตุยังไงหนูเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยู่หนูอยู่ตรงไหนยังไง
อยู่หน้าบ้านแล้ว ลุงยุทธบังหนูไว้เขาก็เลยเป็นหลังแล้วทีนี้หนูก็เลยได้บิดแขนนิดนึง
ลุงยุทธบังไว้เลยเป็นนาง กลายเจ้าเวีย
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ตรงอยู่หน้าบ้านเราทำอะไรอยู่
นั่งเล่น
นั่งเล่น
พอหนูได้ยินเสียงปืนหนูก็เลยรีบ
แล้วยังไงลูกระเบิดมันหล่นมาตรงหลังคาเลยใช่ไหม โดนหลังคาไหม
โดนข้างๆบ้าน
โดนข้างๆบ้านแล้วมันก็แตกเลยใช่ไหม
แต่แล้วสะเก็ดมันก็กระเด็นมา
กระเด็นมา ห่างจากที่หนูยืนประมาณเล่นยืน ห่างไหม
ก็ห่างนิดนึง
ห่างนิดหนึ่ง ถึงเมตร2 เมตรไหมห่างประมาณกี่
ประมาณ 2-3 เมตร
2-3 เมตร ลูกเดียวใช่ไหม แล้วก็ตรงนั้นก็ระเบิดก็ คนอยู่ตรงนั้นกี่คนอ่ะที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อยู่ข้างนอก4 คน
อยู่ข้างนอก4 คน
แต่รอบ2 คน
อ๋อ น้องที่อะไรนะ ทิติวัน
อยู่
ทิติยาบุญแต่งน้องทิติยาบุญแต่งอยู่ในเหตุการณ์เลยเนาะ ครับนี่ ให้กำลังใจน้องเนาะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วได้มาอยู่กับทางข้างหลังคือคุณยาเอานะโอ้ อ๋อนี่คุณตา
ยายแถวบ้านเลย
ครับ ปลอดภัยแล้วก็ขอให้น้อง อย่าได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ ครับ
นี่คือหนึ่งในเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ที่เจอกับพฤติกรรมของทหารกัมพูชารอบนี้นะ
ค่ะ
ในขณะที่กัมพูชา โจมตีใช้ประชาชนกัมพูชาเป็นโล่มนุษย์เป้าหมายเป็นเรือนฝั่งไทย แต่ทหารไทยโจมตีกลับไป ทำตามกฎของการรบ คือเป้าหมายทางการทหารอย่างเดียว แล้วย้ำนะครับบทพิสูจน์สำคัญก็คือไม่มีรายงานข่าวความสูญเสียของพลเรือนกัมพูชาเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพที่ต้องอพยพกันแต่ไม่มีรายงานข่าวการสูญเสีย
อืม ค่ะ
มีแต่พื้นที่ทางการทหารแล้วกัมพูชาก็เลือกที่จะปิดข่าวหมด
อา
ทหารสูญเสียเท่าไหร่ยังไม่มีการเปิดเผย
ค่ะ
วันนี้หน้าหนึ่งการเมืองครับไทยโพสต์ เขมรชั่วฆ่าผู้บริสุทธิ์ เปิดฉากยิงก่อนจรวด BM21 ตกใส่หมู่บ้านโรงพยาบาลสังเวย11ศพ
ค่ะ
ล่าสุดผู้เสียชีวิตฝั่งไทยเนี่ยเป็น14นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ภาพบนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์จะเห็นสมเด็จฮุนเซนอ้างว่า อยู่บัญชาการยังไม่ได้หนีไปไหน
อยู่ที่บ้านพักค่ะ
แล้วก็ความสูญเสียนั่นคือผลงานอัปยศ
อืม
ของสมเด็จฮุนเซน จะเป็นตราบาปติดตัวไปจนตาย นะแล้วก็สกู๊ปบนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์ ปฏิบัติการยึดพื้นที่คืน ลากกัมพูชาสู่โต๊ะเจรจา
ค่ะ
นะ เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือปฏิบัติการของไทยคือตอบโต้ ที่ถูกรุกรานแล้วยึดพื้นที่คืน
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเจรจาหลังจากนี้ความหมายก็คือ เจรจาเมื่อเรายึดพื้นที่เหล่านั้นได้แล้วคือมีอำนาจต่อรองสูง ถ้าจะเจรจาต้องอยู่บนฐานนี้
ค่ะ
นี่คือจังหวะขั้นตอนในการดำเนินการแล้วมีความชอบธรรมไหมมีความชอบธรรม
ค่ะ
เพราะเริ่มมาตั้งแต่กัมพูชาลอบเข้ามาวางระเบิดสังหาร
เออค่ะ
ทหารไทยขาขาดไปสอง
ค่ะ
เนี่ยเข้ามาขุดคูเลต แล้วก็ยอมรับว่ามีปัญหาจริงค่อยถอยออกไปแต่ไม่เอาระเบิดออกไปด้วย
ค่ะ
นั่นคือลอบเข้ามาวางโจมตีแล้ว
จงใจเลย
แล้วหลังจากนั้นเมื่อเช้าวานนี้ก็เปิดก่อนด้วย
อืม
นะ จึงมีความชอบธรรมเต็มที่ครับ
ค่ะ
นี่แล้วก็วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยในไทยโพสต์เดี๋ยวติดตามรายละเอียดฮะเขมรอาชญากรสงคราม เขมรในที่นี้คือผู้นำกัมพูชา เราไม่ได้มีปัญหากับพี่น้องประชาชนคนกัมพูชา
ค่ะ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
นะจะมีปัญหาก็พวก hardcore
อืม
แต่พี่น้องประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่เราไม่มีปัญหากัน
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ผู้นำกัมพูชานั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วทำร้ายประชาชนคนกัมพูชาด้วย วันนี้หน้าหนึ่งการเมืองทุกฉบับโฟกัสไปที่พฤติกรรมของกัมพูชา
ค่ะ
แนวหน้า
อืม
เขมรป่าเถื่อน โจมตีโรงพยาบาลชุมชน ฆ่าคนบริสุทธิ์เบื้องต้นไทยตาย11ศพเจ็บ28เสียชีวิตเพิ่มเป็น14นะครับล่าสุด
ค่ะ
สลดใจเด็กอายุแค่8ขวบดับทบทอถล่มกลับใส่ไม่ยั้ง
อืม
นะภูมิธรรมไม่ประกาศภาวะสงครามอ้างแค่เหตุปะทะ ส่งปกป้องชายแดนเต็มที่ตอบโต้ตามสถานการณ์ บิ๊กเล็กลั่นถึงขั้นนี้ไม่คุยแล้ว
อืม
มอบอำนาจให้กองทัพลุยต่อ แต่ล่าสุด คุณทักษิณชินวัตรก็ออกมาอ้างว่ามีผู้นำหลายประเทศติดต่อมานะแต่ว่าต้องให้ทหารเขาทำหน้าที่ไปก่อน
อืม ค่ะ
นะซึ่งฮุนเซนตอบโต้แล้วด้วยนะล่าสุดนะ
ค่ะ
ส่วนชุมนุมใหญ่ 27 กรกฎาคมรวมพลังแผ่นดินนัดอนุสาวรีย์ชัยครับ นะในขณะที่น่านน้ำท่วมอ่วม
อืม
โอ้โหเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตด้วย
ค่ะ
มติชนครับเขมรเริ่มยิงก่อน คนไทยดับ 12นะถล่มพลเรือนโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันชุมชนเจ็บอื้อ
ค่ะ
นี่อันนี้คือหน้าหนึ่งของมติชน
ค่ะ
สรวงศ์ชง รองประธานสภา นะ ฉลาดเฮไร้คู่ นะตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรฮะ
ค่ะ
นะ ส่วน เทรนด์ที่ขึ้นติดอันดับเทรนด์โลกนะจากการร่วมใจกันของคนไทยเรา
อืมค่ะ
ดันติดเทรนด์โลก
ค่ะ
แห่แปลเขมรเริ่มก่อน
ติดแฮชแท็กนะคะ
อันนี้คือแบนเนอร์ของข่าวสดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางกองทัพบกเชิญชวนฮะ
อืม
เชิญชวนคนไทยร่วมใส่แฮชแท็ก
กัมพูชายิงก่อนแฮชแท็กค่ะแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด แฮชแท็ก Cambodia Open Fire กองทัพบกจะดูแลปกป้องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดค่ะ
นะโอ้โหอันนี้คือ ข้อความสำคัญที่เราต้องการสื่อกับสังคมโลกนะ Cambodia Open Fire
อืม
กัมพูชายิงก่อนเพราะมันมีนัยยะ
ค่ะ
ที่กัมพูชาเอาไปร้อง
อืม
นะ ต่อ UNSC แล้ว
อา
นะถ้าใครเปิดฉากก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบไง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราถูกโจมตีก่อนแล้วเราป้องกันตัวซึ่งตอนนี้เรายืนยันว่าเราป้องกันตัว
ค่ะ
นะแล้วแฟนเพจกองทัพภาคที่2และอัปเดตล่าสุดนะครับ เสียงปืนเนี่ยดังขึ้นแต่เช้ามืด
อืม
แต่เช้านี้กองทัพภาคที่2ขอองค์พระสยามเทวาธิราชและอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทย ดวงวิญญาณวีรบุรุษทหารหาญกล้า เทพเท้าเจ้าเทวดาพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระหลักเมืองทุกจังหวัดขอจงปกป้องคุ้มครองทหารไทยประชาชนชาวไทยและผืนแผ่นดินไทยขอทหารไทยทุกนายปลอดภัยพ้นผ่านพยันตรายทั้งปวงผู้ใดมันคิดร้ายหมายปองให้แผ่นดินไทยเสียหายเกิดพยันตรายขอมันจงพินาศเทิน
อืม
นะนี่คือข้อความที่โพสต์เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
แล้วแฟนเพจกองทัพภาคที่2ฮะก็โพสต์อีกข้อความหนึ่ง
ค่ะ
นี่
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรุกใครรานแล้วเป็นไม่ได้แฮชแท็กส่งกำลังใจลูกทัพฟ้าค่ะ
นี่คือแฟนเพจอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่2นะครับเพิ่งโพสต์เมื่อกี้ นัยยะคืออะไร ให้ท่านผู้ชมจับตาดูปฏิบัติการของทหารไทยวันนี้ต่อเนื่องทีนี้
ยุทธบดินทร์
แล้ว ที่พูดถึงกองทัพอากาศเนี่ยก็เพราะว่ากองทัพอากาศเข้ามามีบทบาท
ค่ะ
สำคัญ ในยุทธการปีนี้ต่างจากปี
ค่ะ
54 อย่างที่เราเรียนเมื่อวานนี้ว่าแผนจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน
อา
และยุทธการต่างๆมีการปรับเปลี่ยนตามศักยภาพตามสถานการณ์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ยืนยันว่ากองทัพอากาศเข้าร่วมปฏิบัติการ ที่ยืนยันเป็นทางการเนี่ยคือ2รอบ
ค่ะ
นะ2รอบส่วนรอบกลางคืนเนี่ยยังไม่มีการยืนยัน
ค่ะ
เรารายงานเฉพาะข่าวที่กรองแล้วก่อน
ค่ะ
2รอบกองทัพอากาศขึ้นบินแล้ว บินเท่าไหร่กลับเท่านั้น
อืม
ไม่มีถูกยิงตกไม่มีอะไร
ค่ะ
เหมือนข่าวเท็จที่กัมพูชาเอาไปปล่อย นะแล้วเข้าเป้าหมด
Fake News นะคะ อา
แล้วเป็นพื้นที่ทางการทหารหมด
ค่ะ
เช้านี้กองทัพภาคที่2โพสต์ นะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
และ ส่งกำลังใจให้ลูกทัพฟ้า อาจจะมีนัยยะว่าวันนี้ก็จะมีปฏิบัติการของกองทัพอากาศอีก
อืม ค่ะ
เพราะเพลงเมื่อกี้คือเพลง ทหารอากาศ
เออไกลสุดสายตา
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามนี่ร้องหลบคีย์กลัวโดนลิขสิทธิ์
แผ่นดินสยาม <laughs> ค่ะ
นะ ก็ให้กำลังใจทั้งทหารอากาศทหารบก
ค่ะ
แล้วก็ทหารเรือซึ่งเตรียมพร้อม 100% อยู่ด้านล่างลงไป
ค่ะ
นะแต่ก็ขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้ครอบครัว
ค่ะ
ทหารหาญที่พลีชีพเพื่อชาตินะ ขอสดุดีทหารกล้าน้องแม็กพลีชีพชายแดน นี่คือ ทหารที่พลีชีพในสมรภูมิครั้งนี้ พลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณ จากกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานนำร่าง ของวีรบุรุษกลับคืนสู่มาตุภูมิ นะ ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวนะฮะและก็ขอให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
นะ ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขของเราอัปเดตนะครับโดยท่านโฆษกกระทรวง คุณหมอวรสนะ ผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น14คน
ค่ะแบ่งเป็น
บาดเจ็บ46
ใช่ค่ะแบ่งเป็นพลเรือนนะคะเสียชีวิต13รายค่ะบาดเจ็บ7รายสาหัสนะคะส่วนบาดเจ็บปานกลางค่ะ13รายบาดเจ็บเล็กน้อย12รายรวม45รายในส่วนของทหารค่ะเสียชีวิต1นายซึ่งก็คือน้องแม็กพลทหารวรัญชิตนะคะบาดเจ็บสาหัส6รายบาดเจ็บปานกลาง5รายบาดเจ็บเล็กน้อย3รายรวม15รายค่ะแล้วก็ผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น14รายค่ะผู้บาดเจ็บรวม46รายรวม60รายด้วยกันค่ะ
นี่คือแจกแจงนะฮะ เป็นเสียชีวิต พลเรือน
ค่ะ
13มีทหาร1นาย แล้วก็จุดที่เกิดการเสียชีวิตเยอะสุดก็คือที่เซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มน้ำมัน
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้ยังนำศพออกมาไม่ได้จำนวนหนึ่งด้วย
ค่ะ
นี่คือความอำมหิตของกัมพูชา ยิงโจมตีข้ามแนวชายแดนมาที่พื้นที่พลเรือน เหมือนกับเจตนาต้องการที่จะสังหารพลเรือนให้ไทยเกิดความสูญเสียแล้วหวังว่าจะเกิดแรงกดดันภายในของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หลงกล ไม่ให้ศึกครั้งนี้สูญเปล่า
ค่ะ
นะ แล้วจะทำยังไงก็ได้ไม่ให้กัมพูชา ใช้วิธีแบบนี้กับลูกหลานไทยต่อไปในอนาคต อย่างน้อยสักครึ่งศตวรรษ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องจัดการเด็ดขาดก่อน
ค่ะ
แล้วแน่นอนมันต้องมีการเจรจา แต่ต้องให้เรามีอำนาจต่อรองสูงสุดก่อน เพื่อไม่ให้สูญเปล่า
ค่ะ
นะนี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามต่อ แล้วน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัด ชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่กำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บและทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนนะครับ
ค่ะ
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ นี่ครับ ผู้ว่าอุบลราชธานีนะฮะเชิญดอกไม้ไป
ค่ะ
แล้วก็นี่ผู้ว่าบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
นะเชิญ ดอกไม้กระเช้าสิ่งของพระราชทานนะสำหรับพี่น้องบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ท่านผู้ว่าสุรินทร์
อืม ค่ะ
นะเชิญดอกไม้ตะกร้าสิ่งของพระราชทาน แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็ทุกคน ก็เป็นคนไข้ใน
พระบรมราชานุเคราะห์
พระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็นี่คือศรีสะเกษครับ
ค่ะ
นะท่านผู้ว่าศรีสะเกษ นะเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไป
อืม
ศรีสะเกษเนี่ยจรวด BM21 อ่ะ
อืม
ร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันไงฮะ
ในปั๊มน้ำมันค่ะ
จุดเนี้ยทั้งเสียชีวิตทั้งบาดเจ็บ
ค่ะ
นะฮะ นี่ครับ นี่เป็นน้ำพระราช หฤทัยของในหลวงของเรา
ค่ะ
นะ แล้วก็นอกจากนี้ พี่น้องชาวสุรินทร์ฮะ ที่ต้องอพยพจากบ้านเรือนเนี่ย
ค่ะ
โรงครัวพระราชทานครับ
ถึงพื้นที่แล้วนะคะมีการจัดตั้งโรงครัวค่ะ
โอ้ รวดเร็วมาก
ประกอบอาหารดูแลผู้อพยพค่ะ
ครับ
อืม
นะ
ค่ะ
อันนี้ตั้ง จุดที่ตั้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่
ศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ครับ นี่ อันนี้เป็นพื้นที่ตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่น่าชื่นใจ คนไทยเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวกันเวลามีศึกสงคราม
อืม
นะ
ค่ะ
คือทหารไปซื้อของจากร้านค้าของพี่เขา
ค่ะ
แล้วพี่เขาเนี่ย บอกเลยว่าหยิบไปเลยครับ ไม่คิดเงินสักบาท
อา
นะฮะนี่คลิปนี้ฮะ
ค่ะ
นี่พี่เขาเนี่ยยืนรอ โค้งคำนับอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
อาบอกหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
ลงไปซื้อของจากร้านน่ะ
อืม
นะ
จริงๆพลทหารนี่คือตั้งใจไปซื้อนะจะจ่ายเงินอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่นี่น้ำใจสุดยอดเลยฮะ
พี่เจ้าของร้านบอกไม่เก็บเงินค่ะ
ร้านไหมทองบิวตี้ นะมีคลิปนี้ฮะ
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะฮะเพราะเดี๋ยว Top News เนี่ยจะลงไปสัมภาษณ์พี่เขาว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนี่คือหนึ่งในน้ำใจ
ค่ะ
พี่เขาบอกเลยว่าเนี่ยแค่แวะมาเนี่ยก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ขอให้ได้สนับสนุนเถอะนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ พี่เขาเนี่ยบอกว่ามีเหล็ก
อา
ทำโรงงานเหล็ก แล้วมีทหารมาขอให้ทำเสื้อเกราะให้หน่อย
เออ
คิดตังค์ถูกๆนะ ทำให้ฟรีเลย
ค่ะ
ผมไม่มีอาวุธแต่ผมมีเหล็ก นะ แล้วก็มีความรู้ก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบก่อน
อ๋อ
เอาเหล็กมาใส่ ตรงหน้าอกและตรงหลังไงเป็นเกราะ
ค่ะ เป็นเกราะ
เห็นไหมพี่เขาออกแบบให้เลย
โอ้ น่ารักมาก
นะ
ทำยังไง อันนี้นะครับเราก็ทำการออกแบบแผ่นเพจขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดเลเซอร์นะฮะตัดเลเซอร์ด้วยการขีดรอยพับนะฮะเอาไว้ นะครับ แล้วก็ตัด นี่นะครับเหล็กตัวนี้หนา 15 มิลนะครับถ้าเป็นกระสุนอะไรนะ 9 มม นี่แบบบี้ไปเลยนะก็หนาขนาดนี้นะฮะก็บอกเลยนะครับว่า กันแบบโหดมากเลยนะฮะตัวนี้นะฮะไม่คิดเงินสักบาทนะครับตรงนี้ ที่ KTM นะฮะผมทำให้ฟรีเลยนะฮะเพราะว่า
น้ำจิตน้ำใจค่ะ
นี่ไง หัวใจคนไทยไง
ค่ะ
แล้วก็ที่สวนนงนุชเมื่อวานนี้ฮะก็เป็นคลิปไวรัลเหมือนกัน
ค่ะ ได้ใจมากเลยมีการลดธงชาติกัมพูชาลงจากเสาค่ะที่สวนนงนุชค่ะ
คือที่สวนนงนุชเนี่ยจะเป็น ที่ประชุมนานาชาติ
นานาชาติ ค่ะ
นะก็มีคลิปนี้แชร์กันนะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดสาเหตุนะฮะ โอ้แต่เป็นคลิปไวรัลในโลกโซเชียลนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตึกใบหยกฮะกลางใจกรุงเทพมหานคร นี่จากแฟนเพจของคุณเบียร์ใบหยก
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากครับ
สว่างไสวค่ะธงชาติไทยค่ะ
เดี๋ยวดูภาพเต็มๆนะฮะ
สวยงามมาก พร้อมกับตึกคอนโดบริเวณด้านข้างด้วยนะคะก็เป็นลายธงชาติค่ะ ธงชาติไทย
โอ้โหนี่เจ้าของโพสต์เองเลยนะสวยงามมากครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่ก็คือภาพ ในวันที่บ้านเมืองมีภัยในวันที่มีศึกมีสงครามย่อยๆมีการปะทะ คนไทยก็หลอมใจส่งให้ทหาร แล้วก็สถานการณ์เช้าตรู่เมื่อเช้านี้ก็มีเสียงปืนดังขึ้นตึงเครียดอีกแล้ว แล้วปฏิบัติการทางทหารก็น่าจะเดินหน้าต่อ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงประเด็นการเมือง วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยเขมรอาชญากรสงคราม ขณะเดียวกันรัฐบาล การดำรงอยู่คดีต่างๆ การชุมนุมของภาคประชาชน เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ